เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา วัดพุทธบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม หนึ่ง วัน หรือ One Day Retreat โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ซึ่งเริ่มด้วยการแนะนำกิจกรรมและทำกิจกรรมละลายพฤติกรรม ก่อนที่จะได้ร่วมกันนั่งสมาธิ โดยทุกท่านต่างมีความตั้งใจและสามารถนั่งสมาธิได้อย่างสงบ ส่วนช่วงบ่ายพระอาจารย์ได้แนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้น เพื่อช่วยให้ทุกคนได้รับแรงบันดาลใจและแนวทางในการปฏิบัติธรรม จากนั้นได้นั่งสมาธิร่วมกันในช่วงบ่าย และปิดท้ายกิจกรรมด้วยการประเมินผลของการจัดโครงการในครั้งนี้ ซึ่งประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ชาวต่างชาติทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการที่เป็นระบบ และบรรยากาศที่เอื้อต่อการฝึกสมาธิอย่างแท้จริง สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง ซึ่งผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านต่างได้รับความสุขและความสงบจากการปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทั้งยังได้รับแง่คิดดีๆ กลับไปเป็นพลังในการดำเนินชีวิตต่อไป และที่สำคัญทุกท่านต่างมีความตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้อีกในโอกาสต่อไปค่ะ